ดีครับวันนี้จะมารีวิวน้ำดูหนองน้ำไหลมาก
<laughs> หนองน้ำที่ไหน
หนองน้ำที่ริมโขง
ริมโขงที่ไหน
ริมโขงที่บึงกาฬแม่เรามาเล่นน้ำตรงนี้
บึงกาฬ เออ
ใช่โอ้โหเย็นมาก
อยู่ตรง แต่เดิมตรงนี้เคยน้ำท่วมถึงนะพี่กัปตัน น้ำโขงท่วมถึงนะ
น้ำ อุ้ย
อันตรายนะลงมานี่มีทรายดูดนะ
ทรายดูดอะไร
อย่าเล่นไปทั่วเห็นไหมนี่ น้ำอะไรก็ไม่รู้ไหลมาเห็นไหมนี่ น้ำก็จะลงไปนู่นไปลงน้ำโขง เห็นไหม
โอ้โหมันไหลไปเยอะๆมาก หาปลาดีกว่า
น้ำเย็นดีไหม
ไหล เย็นมากเลย
จะเดินไปทั่วนะมีงูนะ
โอ้โห น้ำเยอะมาก
<laughs>
ถอดรองเท้าดีกว่า
ไม่ถอดไม่ถอด เดี๋ยวพยาธิเข้าเท้านะ
ถอด โอเคถ่ายรองเท้าดีกว่า โอ้โหน้ำก็ลึกเหมือนกัน ทรายไม่ดูดใช่ไหมนะ
เห็นไหมทรายไหมระวังทรายแล้วมัน
อะไร
ทรายมันชุ่มน้ำนะ เห็นไหมเหมือนในหนังเลย ดูดลงไปใต้พื้นดินเลยเป็นโคลนดูดเลย
ทำไม เดี๋ยวพี่จะเดินตรงที่น้ำ ไม่ต้องเดินตรงนี้หรอต้องเดินน้ำเลยเหรอ
ฮะ ใช่
อันนี้ทรายไม่ดูดเหรอ
เดี๋ยวจะรู้ได้ไง
เอ้า ทำไมไม่ดูดล่ะอุ้ย อู้
มันเปื้อนมันเปื้อน
อะไร
มันเปื้อนชุด
อู้อะไร
ไม่ถอดชุด น้ำมันก็ไหลมาตรงนั้น
เหรอที่ริมโขง
ใช่
ที่น้ำตรงนั้นเหรอ
ใช่นี่เราอยู่ต่ำมากเลยเนี่ยสูงมากเลยนี่ นู้นริมตลิ่งอยู่ตรงนู้นครับ น่าจะเกือบ 10กว่าเมตร
โอ้โหน้ำเย็นมากเลย
บริเวณตรงนี้
นะครับวันนี้จะมารีวิวก้อนหินโยนไปเลยครับ
<laughs> พี่กัปตันดูธงเสร็จก็มาดู น้ำริมโขง
โอ้โหไปหาปลาอู้
ชวนพ่อมาดู
ปลาหอย หอยนะ เอาหอยมาให้กิน
ไปเดินขึ้นได้แล้วไปเดินไปดูสันเขื่อนตรงนู้นไป
โอ้โห
ดูทางขึ้นเลยดูนี่ ดูทางขึ้นมันโอ้โห
ไม่
นี่มันมีรอยล้อรถด้วยพี่กัปตันล้อรถลงมาเห็นไหม นี่
มันนี่ก่อนโอ้
อย่าใช้มือจับ ล้างมือล้างมือไปได้แล้ว
ไม่หรอก
มันสกปรก
โอ้โหมันนิ่มมาก ปั้นขี้ดีกว่า <laughs> ปั้นขี้เหมือนในหนังดีกว่า
มันเปื้อนเสื้อเลยนะพอแล้วแล้ว โอ้ดูนกบินไปนู่นนะนก
เดี๋ยวพี่จะเอาก้อนขี้โยนไปใส่เลย ให้มันเหม็น
พอแล้วไป โอ้ ดูน้ำไหลพี่กัน น้ำเย็นไหม
น้ำเย็น
เดี๋ยว ล้างมือ ล้างมือไปได้แล้วไป เออ พ่อไปละ บ๊ายบาย
ไม่ให้ไป เดี๋ยวพี่จะเล่นอันนี้น้ำให้คนดู ว่าไงจ๊ะเพื่อน เดี๋ยวพี่จะเล่นน้ำให้ดูเยอะมาก
เอาล้างมือ ล้างมือ กางเกงเปื้อนแล้ว ล้างมือก่อน
ไม่หรอก
กางเกงมันเปื้อนแล้วไป โอ้ ยุง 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 ยุงเยอะเลย
มันต่อได้ด้วย
มียุงลายนะพี่ตันไป
ทาปูนอีกหน่อยดี
ทำอะไร
ทาปูนบ้านหน่อย
เหรอ
เดี๋ยวพี่จะปูน อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวต้องหาดินน้ำเย็นนะ เอาดินอันนี้ก็ได้ ใส่ลงไปจุ๊บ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 
เป็นตามคนดื้อ วิถีคนดื้อ อยู่นิ่งๆ ไม่เป็น
หาก้อนหินดีกว่า ก้อนหินอยู่ตรงนั้น ไปเอาดีกว่า
วิ่งไปทั่วแล้ว
ครับ
อ่ะ พอแล้ว บ๊ายบายเพื่อนก่อน
ไม่หรอก ไม่บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
ไม่บ๊ายบายดอก จะบอกขึ้นมาขี่เลย
ไป ไปได้แล้ว
ค่อยมาเล่น
มาวิ่ง วิ่งแข่งกับพ่อเลย ใครจะ
พูด
เดี๋ยวค่อยมาเล่น ไปเลย <laughs> ย่า
เอาวิ่ง วิ่งตรงนี้ วิ่งเร็วเร็ว
<laughs>
เอาวิ่ง
วิ่ง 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 วิ่ง
เล่นของคุณครูใหม่กัน
ครับ